ค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำป่นปลาทูปิ้งนะคะ ปลาทูที่เราปิ้งแล้วเราแกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีปลาทู มีหอมปิ้งนะคะ กระเทียมปิ้ง พริกปิ้ง น้ำต้มปลาร้าแล้วก็ผงชูรสนะคะ แล้วก็ผักชีฝรั่งหั่นฝอยนะคะ เรามาทำกันเลย ก่อนอื่นเราโขลกพริกก่อนนะคะ พริกโขลกก่อน แล้วก็ตามด้วยหอมนะคะ หอมปิ้งค่ะ ใครไม่มีเตาถ่านเราก็เวฟเอาได้นะคะ กระเทียมค่ะ เอาเนื้อปลาทูที่เราแกะออกลงตำเลยนะคะ เติมชูรสลงไปค่ะ ตามชอบเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าต้มค่ะ ชิมดูรสชาติ ไม่ต้องเติมน้ำปลาพอดีละ แล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งลงไปค่ะ ตักใส่ถ้วยไปกินได้เลย อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อร่อยมากๆเลย รู้สึกว่ามันจะข้นไป เดี๋ยวเติมน้ำลงไปอีก เติมน้ำปลาร้าลงไปอีก อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ อุ้ยอร่อยมากเลย ค่ะเราได้ ปลาทูป่นที่แสนจะอร่อยละ ผักเราก็จะมีดอกอัญชันแสนสวยนะคะ แล้วก็ผักสลัดในสวนค่ะ ผักกาดเขียวนะคะผักกาดเขียวในสวน อันนี้จะมีถั่ว มีมะเขือในสวน มีมะเขือเล็กๆอ่ะมะเขือ ปักแข้งขมนะคะ นะคะแบบขมๆลูกนึงแล้วก็มีฟักทองนึ่งนะคะแล้วก็มีสะเดานะคะเราไปเจียวไข่ฟูๆมากินกับปลาป่นกันเลยค่ะทีนี้เราแป๊บหนึ่งไปเจียวไข่ก่อนนะคะ ใส่ผงรสดีนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่ ซอสฝาเขียวด้วยนะคะซอสปรุงรสฝาเขียวอีกนิดนึงค่ะ เราตั้งน้ำมันใส่น้ำเปล่าลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วย นะคะเราใส่ไข่ลงไปเลย คนค่ะแม่แป๊บนึงเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะได้ไข่ที่ฟูสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวยมากค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราจะได้ไข่ที่ฟูสวยงามมากเลยนะคะ อาหารที่ แสนง่ายแล้วก็อร่อยของ ชาวบ้านอีสานของเรานะคะ ตอนนี้ก็จะเป็น ข้าวกล้องสวยๆไข่เจียวร้อนๆฟูๆอร่อยแล้วก็ป่นไปกินกันเลยค่ะเพื่อนๆค่ะขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Siriporn Channel ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ